ของหมั้นจากเอทินพันธ์ค่ะ เสียใจที่สุดของหมั้นแอนถูกขโมยไป รักษาของสำคัญไม่ได้ ทุกวันนี้แอนเองทำใจไม่ได้ค่ะ ของหมั้นจากคุณเอทินพันธ์ก็ถูกขโมยเอาไปด้วย แถมซ้ำตอนนี้นี่ยังไม่ได้คืนสักชิ้นเลยละค่ะ แอนทองประสมรับเหตุร้ายยกเค้าทรัพย์สินรวมกว่า ยี่สิบ ล้าน กระทบจิตใจหนักมาก ระแวงไปหมด เผยของหมั้นจากของที่เอให้ก็ถูกขโมยไป และยังไม่ได้คืนสักชิ้น หวังว่ากฎหมายจะเข้าข้าง ผู้เสียหายอย่างเราบ้าง แม่งานนี้กรณีของแอนทองประสมเองนะคะ เธอเป็นผู้จัดละครและนางเอกชื่อดังค่ะ ถูกผู้ช่วยเลขายกเค้าทรัพย์สินในคอนโด ทั้งเครื่องเพชรและเงินสดมูลค่ารวม ยี่สิบ ล้าน สารภาพว่าได้นำทรัพย์สินไปจำนำหลายแห่งมากๆ โดยสาวแอนออกมาเปิดเผยนะคะว่าเรื่องการถูกขโมยในครั้งนี้เนี่ย กระทบต่อจิตใจของเธออย่างมากค่ะล่าสุด ยี่สิบสี่ สิงหาคม เธอออกมาอัปเดตความคืบหน้าถึงเรื่องนี้กับสื่อมวลชน พร้อมเผยว่าหนึ่งในของสำคัญทางใจที่ถูกขโมยไปก็คือของหมั้น ที่แฟนอย่างหนุ่มเอมอบให้เธอ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงติดตามเอาของคืน ก็ต้องไปคุยกับตามที่ทางร้านเอง ผู้ต้องหาเอาของเราไปจำนำ เอาของเราไปฝากขาย ก็อยู่ในช่วงที่เจ้าตัวเองก็ถอนหายใจนะคะ บอกว่าต้องต่อสู้นิดหน่อย อันนี้ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแอนด้วยค่ะ